กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เรามา ดูในวันฝนตกนะครับฝนตกเกือบทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้แต่น้ำ ไม่เยอะเพราะว่าฝนตกแบบปล่อยๆนะ ปล่อยๆก็น้ำไม่เยอะเรามาสังเกต ที่เป็นตลอดก็คือดูดูกล้วย พอโดนฝนปั๊บนี่ใบจะเหลืองๆนะทำท่าจะเป็นโรคนะครับแบบนี้ฝนตกปล่อยๆแบบนี้มาสองวันนะอากาศเย็นแล้วก็ ดูมันชื้นนะนะแม้แม้จะไม่ได้มีน้ำเยอะ แต่มันก็ชื้นกล้วยจะมีสภาพแบบนี้นะนี่เพิ่งสวยตอนแรงแป๊บเดียวนะ คอยดูฝนเสร็จ พฤศจิกาเนี่ยมันโอ้โหรูปร่างมัน ยังกับผีตองเหลืองนะ คือตายแหล่ไม่ตายแหล่นะนะ <laughs> ฝุ่นก็ใส่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ดูดูดูสภาพแบบแบบแบบตายนี่คือแบบนี้เลยนะ นี่ก็คือไม่ได้ลูกไม่ได้เนี่ยกำลังจะเป็นกำลังจะเป็นปีเนี่ยเห็นไหม มันตายนะครับนี่เพราะว่าน้ำนะตัวนี้เธออยู่ใกล้ก๊อกน้ำมากเนี่ย น้ำเยอะเกินนะ มันมีเยอะนะครับวิธีปลูกกล้วยนี่ มันมีเยอะ เดี๋ยวเราไปดูสระน้ำกัน นี่ครับแม้จะตกทั้งคืนนะ เกือบทั้งคืนก็ท่วมขึ้นมานิดหน่อยก็เราสังเกตจากน้ำที่มันคุ ท่วมหญ้านะ ท่วมหญ้าขึ้นไปหญ้าหญ้าที่มันเกิดริมตลิ่งนั่นแหละ ทีนี้ปลาก็จะถ้าสูงหน่อยปลาตะเพียนก็จะไปกินดอกหญ้านะครับ ส่วนปลาจระเม็ดส่วนมากเข็นกินใบ ก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งก็ดึงตึ๊บดำตึ๊บดำเช้ามานะ เอ่อเมื่อเช้านี่คิดว่าจะมาขุดดินเพิ่มนะเพราะว่า วันนั้นที่บอกว่าเสร็จนี่คือเสร็จข้างล่างนะ ข้างบนนี่เหลืออีกนิดหน่อย ถ้าดูน้ำนี่เมื่อเช้านี้เดินมานี่ น้ำพวกนี้น่าจะไหลลงข้างหน้านี่เพราะว่าเห็นปลามัน กระดึบกระดึบอยู่แถวนั้น <laughs> อาจจะนี่ก็น้ำน้ำไหลนิดเดียวแต่พอมาดูหนองเราโอ้ยน้ำเต็มเลย เนี่ยอันนั้นลอยล่องเลย จอบนี่อยู่ในน้ำนู่นเห็นแต่คันนะ เออคงไม่มีปลานะ <laughs> ถังยังไม่มี ดูน้ำเมื่อคืนนี้อยู่ในกรอบนู่นเลยนะเริ่มไหลนิดนึงแล้วเนี่ย เริ่มไหลไปนิดนึง แต่น้ำหยุดก่อนทีนี้มันก็ลดลงนะครับเพราะว่า ดินมันยังไม่อิ่มน้ำมัน มันก็จะลดลงตรงนี้นี่ขุดอยู่น้ำน่าจะอยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับตอนนี้ เป็นหนองขนาดนี้ผมพอใจแล้วเพราะว่า เขาจะได้ไม่มาคาบปลาเราง่ายๆเนาะฤดูน้ำเต็มที่ก็คือถึงถึงขอบนั่นแหละเนาะ ก็น้ำจะน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรแหละ ก็ขนาดนี้ก็พอแล้วล่ะครับ เอาเอาไม้ลงเยอะๆนี่จะลองเคลียร์ตัวนี้ดูนะครับนี่เพราะว่าเหลือนิดเดียว ก่อนกินข้าวเช้านี่คงเสร็จนะครับแฟบๆนี่จากนี่ถึงนี่อย่างนี้เนี่ย ขยะพวกนี้ เอามาใส่ตัวนี้ก็เยอะแล้วแหละคันคู คันคูก็โตแล้วนะครับ คือคำว่าโตนี่คือ หนาขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ากินข้าวโตนะ แต่ก่อนมันมันเล็กนิดเดียวนะ แต่ก่อนมันอยู่อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจากนี้ ถมใหม่ก็คือตัวนี้ทั้งหมดเลยนี่ นี่ทั้งหมดเลยถมใหม่ ก็ ก็คงไม่ไม่ได้ตามคาดนะว่าจะถมจากนี่ ไปถึงนู่นเลยนะ ก็หนึ่งดินหมดนะ แต่อาจจะเอาดินข้างข้างบนมาใส่ก็ได้นะดูก่อน คือว่างก่อนนะเพราะว่าฝนตกถ้าเราทำตัวนี้เสร็จเราก็ต้องไปทำหลีเนาะ หลีข้างบน นะครับ ดูสภาพน้ำก็ปีนี้นี่เราเตรียมตัวมาดีเนาะ น่าจะไม่พังหรอก อยู่ได้เป็นร้อยๆปีนี่ แต่เหล็กพวกนี้นี่เด็กมาเล่นน้ำใจนี่เดี๋ยวจะพับเข้านะครับ แต่ระดับนี่ผมโอเคนะมากนี่ น้ำก็จะโดดลงตุ้มตุ้มนะ แต่ก่อนมันโดดลงทีเดียวเลยเมตรกว่านะปลาก็ขึ้นไม่ได้นะครับ พอดีมันขาดฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นมันขาดไปนู่นเลยปลาก็เลยขึ้นมาเต็มนี่เลย มามาชะลอที่ตะข่ายนะ แต่ปีนี้นี่คือเราทำที่ปลาขึ้นมาด้วยนี่ข้างๆเนี่ยขึ้นได้ ขึ้นมาชะลอตรงนี้ก็โดดขึ้นมาบ่อเล็ก ก็จะโดดตรงนี้ก็ดูน้ำล้นก่อนนะดูถ้าน้ำจะล้นตรงนี้นี่ ระดับน้ำนี่มันต้องสูงกว่านี้ประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะก็จะเริ่มล้น ก็ดูดูดูไปนะครับทางปลา ขึ้นนี่ผม ผมคิดว่ามันไม่เอื้ออำนวยเนาะกับตัวนี้กับตัวสันเขื่อนนี่มันเตี้ยเกิน ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้แค่นี้แหละ <laughs> เราไปขุดดินมาใส่แป๊บหนึ่งดีกว่านะ โอ้ มีจุดหินก้อนใหญ่นะเนี่ย พอก่อนนะครับ เพราะว่า เราดูแล้วเนี่ย คือตอนนี้มันไม่ใช่งานที่จำเป็นอะนะ คือมันเสร็จไปแล้ว แต่ว่าเราทำเฉยๆ เหมือนเราว่างเนาะ คือเราทำให้น้ำไหลสะดวกแค่นั้น เอาพวกนี้มาถ้าเป็นขยะเยอะๆ จะปล่อยให้น้ำไหลไปนะครับ เอาเราขุดเอาดิน ค้นเอาดิน เหลือนิดเดียว นะ จะเหนื่อยละ <laughs> เรากลับบ้านดีกว่า เฮ้ย วันละเล็กละน้อยก็ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายก็แล้วกันเนาะ ฝนมา แรงทั้งแรงนี่เราเปิดน้ำทั้งแรงไงนะ เออแต่มันก็ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่อุ้ย ทำไมต้นนี้เป็นสีนี้ล่ะ คุณเธอจะตายก็ได้นะ ตายเพราะโดนฝนหรือเปล่าแปลกนะต้นมะพร้าวนี่ ถ้าไม่เคยรดน้ำ เขาก็อยู่ดีอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นที่บ้านหลังบ้าน พอไปต่อน้ำเข้าเท่านั้นแหละตายหมดเลย เออนี่เหมือนกัน เราเกิดจากการปลูกใช่ไหมพอโดนโดนฝน ดูท่าจะตายแล้วล่ะครับเนี่ยเขาโดนฝนเขาถอดยอดเลย แต่ก่อนเราใส่ฝุ่นเนาะเราไม่ได้ต่อน้ำลงไปใกล้ มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ใบก็ไหม้หมดเลยใส่ขี้ไก่ไป ทีนี้ฝนตกใส่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเขาถอดยอดขึ้นมานี่เห็นไหมถอดยอดนิดนึงแล้ว ก็ก็น่าจะโอเคอยู่ ปีนี้เขาคงโตพอสมควรแหละ เราไปหาขี้ควายมาใส่นะ เพราะว่าขี้ควายมันจะดีต่อต้นไม้มากเลย มันเป็นปุ๋ยเย็น หญ้าข้างล่างคลุมต้นมะพร้าวเรียบร้อยนะครับนี่ วันนี้จะไปซ่อมเครื่องตัดหญ้าก่อน คือบางครั้งนี่เราไม่ได้ทำอะไร แบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับสิ่งนั้นนะครับ เราทำแป๊บๆแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ตัวไหนขาดเราก็เติม ถ้าทำสิ่งเดียวไปสิ่งอื่นก็ เต็มไปหมดเลยก็คือ อนาคตเขาหมดเลย เราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่า เท่าที่นี่แหละ คือเราต้อง คู่คู่กันไป เหมือนตัวนี้เนี่ย ตัดหญ้ายังไม่เสร็จ ได้แค่นี้ได้แค่นี้เผาก่อน เหมือนตัวนี้เนี่ยดู ดกมากนะครับนี่ประมาณ ผมว่าสิบกิโลได้นะ อู้ ต้นนี้นี่แบบเนื้อแบบหนึบ แม้จะฝาดนะแต่ว่า สมแม่เขาเขาเรียกว่านางยักษ์นะ เรียกว่านางยักษ์เขาจะ ลูกใหญ่นะนี่เราไม่ได้เด็ดออกมันเป็นอย่างนี้นี่ โดนฝนนะครับนี่ นี่เราลองชิมดูดิ อืม เอาโยนให้ปลาเขาปลาชอบมากเลยอืมมันหล่นแล้ว มันใส่ลูกยัง จอยไม่ชอบนะครับ ก็ไม่ไม่ฝาดเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ยังไม่หวานเพราะมันยังไม่เข้าสี จำเป็นที่เราต้องมาซาวแบบนี้นะ เพื่อให้ตัวที่มันเน่าเนี่ยเห็นไหม มันหล่นแล้วมันเน่าเนี่ยตกออกไปจากกอด้วย ไม่ใช่ว่ามันค้างอยู่มันมันแน่นมากนะครับดู ตัวที่เน่าๆเนี่ยเห็นไหมไม่ออก ตัวนี้แตก เรายังไม่ได้คลุมผ้าเนาะ เราจะมาคลุมผ้าวันนี้แหละ เมื่อวานนี้คนงานมาก็ไม่ได้เขาช่วย แต่คลุมผ้ากับหลังบ้านก็ได้ครับ อืมแตก นี่ดูแตก เพราะโดนฝนนะครับเนี่ย ให้ปลากินก่อน กินนะครับพวกจระเข้นี่กินหมดแล้ว แต่ตอนนี้น้ำขึ้นใหม่เนาะ เขาไปเที่ยวกันสนั่นละ อืม ต้องมาตัดซ้ำนะครับ คือใบมีดก็ไม่เข้านะวันนั้นเนี่ยทำไม่สวยเลย ตัวนี้ต้องรื้อแล้วครับเพราะว่า ไอ้ <coughs> ตัวองุ่นเรานี่แฉะเกินนะ คือมันทำเป็นที่ราบเกิน น้ำขังตายหมดเลย เราทำอย่างอื่นไม่ทันหรอกตายหมดแล้ว เดี๋ยวเรารื้อรื้อไปเก็บไว้ใช้ในสวนก่อน ไม้ก็จะไปทำราว ทำราวบ้าน โอ้ดู <laughs> บิดเลยนะครับมันบิดตามเขาหรือเปล่า <laughs> ไม่สวยเลย ก็คือหลังคาเราเนี่ยตีเอาเอา ไม่ได้มีแบบอะไรนะตีต่อก็เลยนะมันก็บิดบิดแบบนั้นแหละเหมือนจานบินเลย บ้านต้นไม้เรา แต่ก็ช่างมันเถอะนะเรา มุ่งหมายที่กันฝนนะครับเราไม่ได้มุ่งหมายที่ว่ามันสวยงามขนาดไหน ก็ทำได้ประมาณนี้แหละครับ ดูมันจะดีดขึ้นข้างบนมากกว่าตัวนี้เนาะ ช่างมันเถอะ ขอให้น้ำไหลได้ <laughs> นิสัยนิสัยครับนิสัยช่างมันเถอะดิ คือนิสัยที่ไม่รับผิดชอบนะครับ โอเคนะครับเช้าวันนี้เนี่ยเรา ลากันจากบ้านต้นไม้แบบหน้าตา เออทีนี้หลังคานะมีหลายสีมากเลยที่เป็นเศษเศษเหลืออยู่ ไปซื้อมาเพิ่มสักสามสี่พันก็ จะได้หลากสีแหละ โอเคนะครับเช้าวันนี้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ